สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Tiny Gladiator นะครับ เรากลับกันมาอีกครั้งกับ หลังจากที่เราพ่ายแพ้ให้กับแฝดนรกนี่หรือเจ้าทวินส์นะครับเราจะมาเปิดหีบกันก่อน ผมภาวนาขอให้ได้มีดใหม่นะ อ่ะชุดเกราะ คืออันนี้ผมก็เพิ่งเปิดไปเจอ ในหีบนั้นของครั้งที่ ผมลองไปเปิดหีบเล่นๆแล้วผมก็ได้ครับอันนี้คือเอฟเฟกต์ไม่ต่างจากอันเก่ามากนะ เพียงแค่มันต่างกันแค่พิษจำนวนพิษมันต่างกันมาก คืออันนี้มันสิบห้านะครับซึ่งมันเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้น่าจะแรงกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะแก้แค้นกันเลย คือแบบ ผมจะไม่ซื้ออะไรนะผมต้องพยายามจัดการโอ้ยอุ้ยครั้งนี้มันเปิดมาเลยเหรอครั้งนี้มันเอาเลยเหรอ มันเกินไปปะเนี่ยพวกเองอะ เกินไปหรือเปล่าผมต้องเอาไอ้ตัวดาบคู่นี้ให้ตายก่อนครับคือดาบคู่จะอันตรายสุด ผมต้องเอาดาบคู่ให้จบตัวแรกเลยเพราะอัศวินมันสู้ได้แต่ว่าดาบคู่มันสู้ไม่ได้ ต้องพยายามเอาดาบคู่ให้ตายก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอช พี ผมเริ่มน้อยแล้ว ผมต้องไหวไม่ไหวไม่ได้ เฮ้ยดาบคู่โอเคไปครับดาบคู่ไปอัศวินตามนี่เนี่ย <laughs> แก้แค้นได้สองดาว คือมันก็ต้องแบบนี้แหละครับ จัดการตัวดาบคู่ให้ตาย เฮ้ลุงทำได้แล้วเหรอ <laughs> ลุงทำได้แล้วเย่ ครั้งนี้เหมือนก่อนก็จะมาเปิดหีบระดับพิเศษกันนะครับดูซิว่าจะได้อะไร มันน่าจะยาวมากนะครับกว่าเราจะไปถึงด่านบอสนี่ ผมก็จะ เล่น แบบรวดเร็วเลยนะครับเจอกับเจ้า อัลบินออนอัลบิออนเหรอ เฮ้ย เจ้าใช่อัลบิออนหรือเปล่าเนี่ย แต่แก เจ้าแก อะไรอะไรหรืออะไรโอ้ยหอกวีรบุรุษหรือนี่นะนี่นะนี่นะโอ้ยโอ้ยที่มันแรงใช้ได้ แรงใช้ได้นะครับเนี่ยแรงมากครับแรงจริงๆว้า มันจบไปเกินไปมันจบไวเกินไปแล้วนะ มันจบไวเกินไป เมื่อกี้ลุงแกอ่อนให้เฉยๆหรอกนะ จูนี่ไปหน่อยโอ้ยมันปาหอกกับหลังโดนตอนสตันเนเรอร์ผมต้องระระวังวิว อู้จีนะ เจ้าคิดว่าทำได้หรือ ฝันไปเถอะอุ้ยมันสมัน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  ไม่โดนนะ ทำพยายามทำให้มันติดยิงแม่นครับคือสถานะมันติดเยอะมากเลย อืม ผมก็ต้องทำแบบนี้ ลุงเห็นแล้วว่าลุงต้องจัดการมันอย่างนี้นี่แหละเจอลุงไปหน่อย ลุงไม่ปล่อยแกแน่ให้ แต่แกจะทรงพลังมากนักเลยว้า พูดยังไม่ทันขาดคำเมื่อกี้แค่อ่อนให้เฉยๆหรอก ลุงนี่แบบอ่า จริงๆนะครับเนี่ย อู้ผมแพ้เป็นอะไรที่แบบหอคอยนรกเราไม่ค่อยเข้าแล้วกันนะครับผมจะกลับมาอีกทีตอนที่พลังงานเต็มนะครับสกิป เย่ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วครับสู้กับเจ้าบลากิกัน แต่ดูๆแล้วมันไม่น่ามีตัวเดียวอุ๊สเอิม ไม่ใช่คอมโบนรกแน่เนาะ ไม่วางใจเถอะท่านเอ้ยอุ้ยพายุเฮอริเคนอุ้ยแผ่นดาบวีรบุรุษด้วยสิเนาะว้ายอุ้ยว้าอู้อย่าทำร้ายลุงเลยอย่าว้ายนี่ลุงจะไปว้าไปหาเองทำพระแสงอะไรเนี่ย ไง ถ้าจะไหนโอ้ยสวรรค์อย่าโหดร้ายกับข้านักเลยว้ายว้า ว้าอู้อู้อู้อ้าวว้ายเจ้าโดนเกราะสะท้อนตายเองเลยเนอะบักนี่ อู้อย่าทำร้ายลุงเลยนะอย่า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 ทำร้ายลุงเลยโอ้ยลุงเจ็บลุงเจ็บเนาะ ใช่เราไม่ทำร้ายแต่ว่าลุงมาทำร้ายเพื่อนผมทำไม ก็เองมาทำร้ายลุงก่อนนี่นะเอ็งเป็นพี่น้องฝาแฝดหรือเปล่าไม่ เราเป็นเพื่อนกันอ้ว อืมแบบนี้เกือบได้สามดาวเดี๋ยวเถอะเจ้านี่ ลุงกลับมาอีกครั้งลุงจะเอาสามดาวคืน เราจะอัพอะไรดีนะครับผมคิดว่าผมควรจะอัพแบบยิงแม่นเนาะดีไหม อัพความเสียหายเพิ่มเหรอ อัพ skill กระโดดเงาครับ stun นานขึ้น เจอกับเจ้าเบ รอน เบอร์รอน เจ้าเจ้าคือเบอร์รอนใช่ไหม ใช่ผมเองแหละเบอร์รอนสุภาพบุรุษโครงกระดูกจอมโจร ทำไมเองถึกทำไมเองถึกจังอะถึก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 นักถึกหนาเดี๋ยวเลยถึกยิ่งกว่าควายซะอีก ผมใส่หมวกแพะนะไม่ได้ใส่หมวกควาย ผมไม่ใช่คนเล็กก็อุ้ยเองดาม damage เองนี่มันแรงจริงๆเลยนะผมเราเป็น assassin เหมือนกันเป็นมือสังหารเหมือนกันแล้ว ลุงดูเก่งกว่าผมนะแต่ว่าผมเก่งกว่าลุงแน่ๆเดี๋ยวเองได้รู้โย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 นี่เนี่ยอ้าลุง stun ไอ้โอ้ยอ้าเกือบไม่ไหวเออผมแพ้ อยากกลับมาแก้แค้นผมนะกลับมาแน่ ลุงกลับมาแน่ลุงไม่ปล่อยเองไว้แน่อย่า อู้ เหมือนลุงจะเล่นไม่ค่อยได้เลยนะสู้มือสังหารคือมันสู้ยากยาก สู้ยากมากเลยสู้ยากมากๆสู้ยากแบบนี้ลุงจะไปสู้ได้ยังไง ลุงไม่ยอมแพ้หรอกลุงเจ้าฟาวเลอร์ ฟาวเลอร์ว้ายอีกอีกอีกแล้วเหรอทำไมต้องเป็นมือสังหารกับผลหอกด้วย แต่ข้าจะจัดการมือสังหารก่อนค่อยจัดการผลหอก จะจัดการตัวไหนก็จัดการไปเถอะนะ แต่ข้าจะเอาเจ้ามือสังหารนี่ก่อน มันคือตัวที่น่ารำคาญและ damage แรงที่สุด เพื่อนช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยเพื่อน นี่แหละปาคันปาหอกให้แล้วจัดการเลยเพื่อน อย่าอย่านะตะแก่ชั่ว อย่าอย่านะไอ้อย่าทำร้ายลุงเลย นี่นะเจอลุงเป็นหน่อย ลุงไม่ปล่อยเองไว้แน่ ยั่วยั่วยั่ว จบแล้วครับได้สองดาวก็นับว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับ ดีมากๆเลย ผมจะ พุ่งกว่าอีกนานกว่าจะถึงด่านบอสผมก็จะ skip เลยนะครับ เพื่อเราจะกลับมาอีกทีก็คือแบบตอนที่ผมใกล้ถึงด่านบอสแล้วนะครับ skip อืมตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เล่นไปแบบใกล้ถึงมากๆแล้วนะ แต่สภาพมันก็ทรหดมาก คือแบบแต่ละตัว damage แรงมากครับ แล้วมันก็ combo นรกนะครับ เราจะสู้กับเจ้าเซรอบคนนะครับ โอ้ โอ้พวกเองเป็นอัศวิน เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า ไม่ใช่ ใช่ ใช่พวกเราใช่นะ เจ้าใครพูดอ่ะ หนวดยาวหนวด หนวดสามเส้นเองพูด ก็บอกอู้อย่าทำร้ายลุงเลยนะเจ้าหนวดสามเส้น ลุงจะไว้ชีวิตเองเอาไหมอู้ไม่ต้อง แน่อะอู้อย่าทำร้ายลุงเลยเนาะลุงแค่ลุงแก่ๆคนนึง อุ้ยแถมพวกเองมีไฟฟ้าสถิต combo คู่ นี่มันโหดจังเลยนะผมพูดจริงๆอู้อย่าทำร้ายลุงเลยอย่าอย่า เวรระงับด้วยการไม่จองเวรนะเวรระงับด้วยการไม่จองเวร แต่ว่า เราเป็นปีศาจเราทำได้แค่นี้แหละ แต่ลุงก็จะไม่ปล่อยพวกเองเหมือนกันโอ้ยแกทำร้ายพี่ชายฉันทำไม ลุงไม่ได้ทำร้ายเขาทำร้ายลุงก่อนแล้วลุงไม่ผิดเนาะ ลุงแค่ป้องกันตัว อุ้ยนี่นะ ผมใกล้ล้มลงได้แล้วเดี๋ยวลุงก็ใกล้จบเองเหมือนกัน ยั่วนี่แหละ จ้าจ้าเจอนี่ไปหน่อย ลุงไม่ใช่ เบบีนะ ตะแก่ มันผมก็แบบ อืม พี่หมดแล้วได้หมวกใหม่แล้วนะครับ ผมมีเอฟเฟกต์เลือดไหลด้วย ผมรอมานานแล้วคือกว่าจะได้เอาเหมือนเอฟเฟกต์แวมไพร์เราหายไปนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เรามุ่งหน้ากันต่อเถอะ สู้กับเจ้า เซเล็กกันนะครับ เซเล็ก อืม เจ้าคือเซเล็กทำไมหน้าตาหนวดม่วงๆอ่ะ ข้าเป็นปีศาจม่วง ปีปีศาจมะม่วงเหรอ ปีศาจม่วง ก็บอกว่าคือปีศาจม่วง ไม่ใช่มะม่วง มะม่วง ปีศาจม่วง ก็ได้เจ้าหนวดม่วงอย่าทำร้ายข้า ปล่อยข้าไปข้าจะไปหา ทางออกจากอเวจี อเวจีนี้ไม่มีทางออกหรอกนะ เว้นแต่เจ้าข้ายังไม่ตายข้าต้องโดนมาทั้งหมดพามาด้วยเฉยๆ ช่างเหอะ แต่ท่านต้องผ่านข้าไป เป็นสุภาพบุรุษนะเราอะ เป็นหรือไม่เป็น ใจรู้อยู่แล้ว อู้นี่นะต้องให้พูดแบบนี้ พูดแบบนี้เหรอ จ้า ฮึจุดลุงก็ทำได้เหมือนกันล่ะเนาะ อ่าเลือดเหลือพันหนึ่งเลยเหรอ ผมไม่น่า มันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวจริงๆนะ คือด่านอื่นผมคิดว่าจะปลดล็อกได้นะ แต่นี่คือสภาพครับ มันทรหดมาก บอสเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยจะสู้กับเจ้า โจกุสหรือโจกุสเหรอ โอ้พวกเลยโจกุกนี่มันโอ้ จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดี เราไม่มาคนละกุ๊กหรอกลุงเอ้ย มันคนละกุ๊กแล้ว ไอ้ลุง เราไม่ใช่กุ๊กที่ทำงานในพ่อครัวนะ คุกแปลว่าพ่อครัวในภาษาอังกฤษ โอ้ยอย่าทำร้ายลุงเลยนะ จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดี แต่เราจะเอาลุงไม่เราไปทอด เราจะเอาลุงไปทอด อย่าเอาลุงไปทอดนะลุงหนังเหี่ยวกินไม่อร่อยหรอก เราเราไม่เลือกกินเรากินเผื่ออยู่ อู้อย่าเนาะ มันสู้ยากจังเลยเว้ยอัศวินสองตัวนี่แบบแถมติดเลือดไหลติดพิษกำตาย ฉันเลือดไหลตายแน่ๆโอ้เป็นอย่างที่คิดไว้ อีกแล้วเหรอทำไมผมสู้มันไม่ค่อยได้เลยพวกนี้นี่คือมันแบบ เฮ้ยผมไม่ไหวละ มา เรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผมดีเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงเรามาซื้อหีบ กันเลย ผมไม่ไหวแล้วจริงๆผมสู้มันไม่ได้เลยเนี่ย คือมันแบบ ผม skill play ต่อไปอีกแล้วแหละมันจำเป็นเหรออันนี้ ได้นะเอามันเอาเอาเอาผมไปเปลี่ยนเป็นวิญญาณทำไม มันไม่คุ้มเลยนะ เปิดอีกหีบครับ หีบสวรรค์จะให้อะไรกับเรา ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเรากดเปลี่ยนได้ ผมจะทำไปทำไมเมื่อกี้ผมก็ได้แล้วนะ ส่วนของ Necromancer คือมันดีนะเนี่ย ผมได้ชุดเกราะอีกชิ้นหนึ่ง เอาเดี๋ยวที่มันขึ้นเปลี่ยนว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันนี่เองครับ ผมก็ว่าอยู่ ผมก็ได้แล้วนะสิ ผมเอาอาวุธเพิ่มนะ คือแบบเอฟเฟกต์มันดีนะ ผมผมได้ของเจ้านี่เยอะก็ว่าอยู่ปกติชุดเกราะสิ่งประดิษฐ์มันจะไม่ขึ้นเปลี่ยนครับ ที่ไหนเนี่ยเราได้ซ้ำแล้วนี่เอง ผมอัพเอาให้กระโดดเงาเพิ่มนะ เราจะกลับมากันอีกทีในตอนที่พลังงานเราเต็มนะครับ skip เราก็กลับมาแล้วนะครับ เตรียมสู้กับเจ้าลิกุสกันเลย หลังจากที่ผมแพ้มาเมื่อกี้ ผมจะซื้อนี่นะ ลุงซื้อมาแล้วเอ้ยมันซื้อได้เพื่อนเอ้ย โอเต้เพื่อนเอ้ยเอ้ยคนละอันแล้วคนละอันแล้ว โอ้มันปล่อยไฟฟ้ายิ่งกว่าพายุอีกครับ คือ Electron Storm พายุไฟฟ้าคือน่ากลัวอยู่นะ พายุสายฟ้าอุ้ยมันผมเกลียดเอฟเฟกต์ตอนโดนชะงักมากเลยคือเราไม่มีนะ แต่ว่าพวกตัว bot พวกนี้มันมีครับมีกันทุกตัวเลยผมพูดจริงๆเลย คือมันน่าเกลียดมากเอฟเฟกต์เนี้ยเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบเขาติด stun แต่ดูเรา ลอยซะเป็นว่าเล่นผมน่าเขาน่าจะมีระบบสร้างบอทมาเป็นเพื่อนเลยนะครับผมพูดจริงๆอุ้ยอีกแล้ว แล้วนะอีกแล้วนะอีกแล้วนะ ขอตัวหลังให้ตายก่อนนี่น่ารำคาญมากเลย ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมเล่นกับมันก็ได้ ใช่ผมลืมไปว่าผมไม่มีเอฟเฟกต์แวมไพร์แล้วผมก็เลยต้อง เอาสองดาวของลุงคืนมาเอาสองดาวคืนมาไม่ให้ไม่ให้ นี่แหละเอาสองดาวอู้ผมไม่น่าได้แล้วสองดาวผมแหม ไม่ไหวแล้วนะ เกลียดนะจริงๆในเจ้าไฟฟ้าสถิตเนี่ยโอ้โยนี่นะ ติดพิษตาย <laughs> เจอแบบนี้ไปหน่อยคือแบบมันน่าเกลียดมากเลยนะบางตัวผมพูดจริงๆผมมันได้ไม่ค่อยได้กำไรคืนนะครับผมเอาอัปเกรดอีกอัปเกรดความเสียหายเพิ่มแล้วกันครับคือเราเบามากเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก่อนถึงด่านบอส อืม เจอกับโรเซน เจ้าคิดจะผ่านที่นี่หรืออู้ข้าจะผ่านมีอะไรผิดแปลกหรือเพราะว่าจะผ่านต้องเอาชนะผู้กล้าได้นะผู้กล้าหรือปีศาจละปีศาจ ปีศาจสิ ข้าอยู่ในนรกนะเจ้าอย่าลืมสิ อุ้ยมันฉลาดนะเนี่ยมันดูสิพายุโคตรแรง แรงจังเลยนะทำไมแรงเช่นนี้ มันแรงอะไรเช่นนี้ลุงต้องจัดการ จัดการมันให้อยู่หมัดให้ นี่เกินไปไหมตาแก่คิดว่าตัวเองทรงพลังมาจากไหน ลุงทรงพลังมันด้วยการเอาชนะยมทูตนี่เนาะ หนังแก่หนังเหี่ยวอย่างคือข้าเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะไม่สู้ใครไม่ได้นะโอ้นี่ เอช พี ผมเหรอผมไปโดนแผ่นดินไหวมัน <laughs> อย่ามันตีแรงวะเนี่ย อีกฝืนสิ โอ้ยผมโดนอีกทีผมตายเลยนะเนี่ย โอ้ ผมตายเองเหรอเนี่ยโอ้อีกนิดเดียวครับเกือบโค่นมันได้แล้ว เจ้าแบบนี้ใช่ไหม ฮะ แกจะโอแบบนี้ใช่ไหมเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเราจะดูโฆษณาเพื่อเพิ่ม damage นะครับ <laughs> แบบนี้เราคือสู้ยากจริงๆไม่ดีกว่าผมไม่ดูดีกว่า เราจะต้องไม่ดูสิความสามารถของลุงนั้นเก่งกว่า ขึ้นอยู่กับเองแล้ว โอ้ลุงไปหน่อยเวรแล้วครับเด็กการไม่จองเวร แต่สำหรับข้าปีศาจอย่างเอง มันไม่คู่ควรกับคำว่าให้อภัย กัน ลุงให้อภัยผมเถอะอ้า ลุงให้อภัยเองก็ได้สงสาร ล้วนๆเลยนะ และก็ได้เวลาครับบอสมาถึงแล้ว <laughs> ฮ่า สิบห้านาทีเลยเหรอโอ้ ได้เวลาสู้กับบอสแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กดเลยครับ หนูเจ้าหนูน้อยเจ้าหลงหรือเอ้า ข้อหลงทางเกี่ยวอะไรกับเจ๊ด้วยหรอเรียกใครว่าเจ๊ฮะ เอ้ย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 ผมโดนจูบอ้าอ้านี่มันอะไรผู้หญิงคนนี้มันเล่นปีศาจสาวตัวนี้มันเลือดล้านกว่าเลยเหรอ เอ้ยผมคิดว่าผมกระโดดผมน่าจะเจ็บหน้าดูเลยนะคือเราสู้กับบอสตัวนี้แล้วผมว่าห้ามกระโดดนะดูๆแล้ว รอมันหัวเราะกับปล่อย หัวจูบมันแสนอบอุ่นแต่ปีศาจซักคิวบัสมันมันชื่อซักคิวบัสเป็นปีศาจสาวที่น่ากลัวอยู่นะครับ โอ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดดลืมไปห้ามกระโดดห้ามกระโดดห้ามกระโดดกระโดดปุ๊บตายปั๊บเลยนะ นี่แหละนี่แหละลุงซื้อปั๊บพลังมาผมคิดว่าสู้ไม่ได้นะผมก็เลยซื้อมาอีกแล้วแหละโดนผู้หญิงจุมพิษ เรานี่ก็อ่อนเป็นเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยไม่ได้อ่อนนะมันเป็นปีศาจมันมีพลังในการ ล่อหนุ่ม ปีศาจตัวนี้มีพลังในการล่อลวงผู้ชายที่สูงมากครับ คือมันน่ากลัวตรงนี้แหละ เราถึงว่า เราดูที่ภายนอกไม่ได้อย่างเดียวนะ ปีศาจตัวนี้จะล่อเราข้ามากินวิญญาณข้าหลงทาง หรือหลงเจ้าแต่ข้าไม่ได้หลงเจ้าแน่ๆยุยุยุแน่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 เฮ้ยยิงแม่นไม่โดนแย่ละ <laughs> ติดพิษตาย เจอลุงแบบนี้ไปหน่อยเอ็งเลยไปเดินรู้แน่ในปีศาจสาว มันมันเอาแต่กินวิญญาณผู้ชายแหม เราก็ได้เวลาเปิดหีบแล้วนะครับเย่ได้อาวุธใหม่แล้วผมจะตายเลยนี่ได้สักชะงักแล้วเอฟเฟกต์ชะงักเอฟเฟกต์พระเจ้าของผมอู้มีเกือบครบทุกอันแล้วเหลือขาดแค่แวมไพร์แต่ผมเสียฟื้นฟู เอช พี ไปอู้ ลุงกลายมาเป็นตำนานทั้งเซตเลยเหรอเนี่ยเออคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเล่นนะครับผม คลิปต่อไปผม จะพยายามเคลียร์นะครับแล้วพอคลิปต่อไปผมก็จะมาเล่นด่านพิเศษนะครับเพื่อมันจะได้ง่ายขึ้นครับผมคิดว่าบอสตัวต่อไปในนี้คือเวลที่หนึ่งร้อยห้านี่น่าจะแบบ <laughs> ดุดัน ดุดันจริงๆเพราะเขาอาจจะเป็นผู้พิทักษ์อเวจีก็ได้ ใครจะไปรู้ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนเดี๋ยวลุงจะมาจัดการมันขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม เย้